นี่คือมารินอส สองพันยี่สิบหก พร้อมลุย พร้อมชน และพร้อมล่าแชมป์ ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูความพร้อมของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ ก็ฤดูกาลนี้เนี่ยทางมารินอสก็ยังคงอยู่บนลีกสูงสุดอยู่นะคะ ทุกคนหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราเกือบจะไม่รอดนะคะ แต่ก็รอดมาได้ดีใจมากนะคะทุกคนและนะคะในทุกๆปีเนี่ยมารินอสเขาก็จะมีการเปิดตัวนะคะ เพื่อแจ้งเกี่ยวกับระบบทีมใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ได้ทำการเปิดตัวระบบทีมใหม่นี้ไปแล้วนะคะ จัดงานไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็หลักๆเลยนะคะ จะมีการเอ่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโค้ชนะคะ แล้วก็ตัวผู้เล่นรวมไปถึงเสื้อฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ ก็จะขอโฟกัสไปที่ สาม เรื่องนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวผู้เล่นก่อนเลยนะคะ ในวันงานเนี่ยโดยปกตินะ ตามธรรมเนียมของมารินอสเลยเนี่ย เขาก็จะไปจัดกันที่อารมณ์แบบโรงละครที่มีเวทีอยู่ตรงกลางด้านล่างใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแบบสแตนขึ้นไปให้คนนั่งนะคะ ทุกคนอารมณ์แบบคล้ายๆโรงหนังแบบนั้นนะคะ ก็จะมีพิธีกรนะคะสองท่านนี้นะคะที่มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องเกี่ยวกับนักเตะเนี่ยเขาก็มีสินค้านะคะ สินค้าได้ไหมเนี่ยผลิตภัณฑ์แล้วกันนะคะ มาให้ดูด้วยนะคะ นั่นก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็เป็นการ collab กันนะคะของเจลีกแล้วก็สามมังงะชื่อดังนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นแบบของมารินอสโดยตรงนะ ส่วนตัวคืออยากได้อยากได้จริงๆนะคะ ทุกคนก็คือสวยไหมไม่รู้แต่ว่าชอบเก็บนะคะ ก็คืออยากได้มากนะคะสำหรับผืนนี้อ่ะเขาก็จะเปิดหัวเรื่องมาด้วยเรื่องนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีเรื่อง organize แล้วก็ผู้บริหารทีมต่างๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะโฟกัสที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องนักเตะนะคะสำหรับนักเตะในฤดูกาลนี้ที่มารินอสนำเข้าและดึงกลับนะคะ ทุกคนมีดังต่อไปนี้ เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนก็แล้วกันนะคะ ทุกคน ในงานวันนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูนะคะ เขาเปิดตัวมานะคะ ก็คือคุณยูยะซึโบอินะคะ คนนี้เนี่ยย้ายมาจากวิสเซลโกเบนะคะ ทุกคน ต่อมากองหลังนะคะ มาทั้งหมดในสามคนด้วยกัน สองในสามเนี่ยก็คือเราดึงกลับมาจากการยืมตัวนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือเราดึงกลับมาจากการยืมตัวจากซากันทสึนะคะ คุณเออิทาโร่มาสึดะนะคะ ตามมาด้วย คนที่กลับมาจากการยืมตัวจากโออิตะนะคะ คุณมานาโตะโยชิดะนะคะ แล้วก็ เอ่อกองหลังตัวสุดท้ายเนี่ย คนนี้ย้ายมาจากซากันทสึนะคะ ชื่อว่าคุณไทอิเซอิโนเอะนะคะ ต่อมานะคะกองกลางบ้างนะคะ กองกลางเนี่ยก็มาทั้งหมดในสองคนด้วยกันนะคะ คนแรกอันนี้ย้ายมาจากฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะคะทุกคน ชื่อว่าคุณโทโมกิคอนโดนะคะ แล้วก็คนที่สองของกองกลางนะคะ ชื่อว่าคุณโคเฮโมชิซึกินะคะ คนนี้เนี่ยเราเอากลับมาจากการยืมตัวจากเทเกวาจาโร่มิยาซากิ ส่วนกองหน้าอันนี้คือวาวซ่ามาก ตอนแรกนึกว่า ทีมจะไม่มีตัวบราซิลแล้วมั้ง สุดท้ายมีนะคะ คนนี้ก็มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ กองหน้าดาวรุ่งอายุ สิบเก้า จากบราซิลนะคะทุกคนเอ่อคุณเทวิสกาเบียลนะคะ อืม เอาไปแค่นี้ละกัน เพราะว่าชื่อหลังจากนั้นก็คือยาวจัดเลยนะคะ คนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะ เป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีนะคะ ทุกคนก็ มาแบบสัญญายืมตัวนะคะ เราจะยืมจนถึงสิ้นสุดสิ้นปีนี้เลยนะคะ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ยี่สิบหก นี้เลยนะคะ ทุกคน ก็จะเห็นว่านะคะ หลายคนเนี่ย เป็นการกลับมาสโมสรแม่นะคะ จากการที่เราเคยปล่อยไป เอ่อ ปล่อยยืมตัวไป นั่นก็หมายความว่าทีมเขาอยากจะใช้คนที่รู้ระบบมารินอสหรือเปล่า แล้วก็มีอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ ที่ เอ่อ จะย้ายเข้ามาอยู่ในทีมเรา แต่ว่าเขาติดทีมชาติญี่ปุ่นคุณแม่เขาก็เลยแบบเป็นวิดีโอคอลมาเฉยๆนะคะ ไม่ได้มาเปิดตัวที่งานนะคะ ทุกคน อ่ะ ติดภารกิจระดับชาติอยู่นะคะ คนนี้ก็แข่งเอเชียนคัพอยู่นะคะ ทุกคน นอกจากนี้นะคะ ภายในทีมเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหมายเลขของตัวผู้เล่นด้วยนะคะ เอิ่ม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ไคนะทานิมุระนะคะ ก็เป็นกองหน้าแห่งความหวังของดิฉันเองนะคะ ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาใช้หมายเลขของสไตรเกอร์ที่แท้จริงแล้วนะคะ นั่นก็คือหมายเลขเก้านั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยก็คาดหวังกับไคนะเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมให้กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่อมานะคะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ที่ดิฉันรอคอยเป็นอย่างยิ่งนะคะ นั่นก็คือเสื้อสำหรับแข่งฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ฤดูกาลพิเศษนี้นะคะ ทุกคน ก็พอเห็นแล้วก็คือ เออ ใช่ใช่ไหมนะคะ ก็ ผิดหวังนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวดูๆไปก็จะสวยเองนะคะ ทุกคน เอ่อ สำหรับเสื้อฤดูกาลนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ ว่าเสื้อเหย้าเนี่ยยังคงยืนพื้นเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะ แล้วก็จะมีแซมสีขาวสีแดง ซึ่งก็แดงขาวน้ำเงินเนี่ยก็เป็นสีแห่งมารินอสอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีสีเหล่านี้แหละที่อยู่บนเสื้อของเรานะคะ เสื้อแข่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นี้เนี่ยเขาก็มาในคอนเซปต์ Tradition in Motion นะคะทุกคน ก็อารมณ์ประมาณว่าสืบสานตำนานของสโมสรพร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยฟุตบอลสมัยใหม่นะคะเอ่อเป็นการผสมผสานเอกลักษณ์ดั้งเดิมของสโมสรนะคะกับความทันสมัยของฟุตบอลยุคใหม่นั่นเองนะคะทุกคนโดยเอ่อชุดเหย้าอย่างที่บอกเนี่ยก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินเนาะเป็นหลักนะคะก็สื่อถึงทะเลนั่นแหละก็เป็นพลังของเมืองโยโกฮาม่าเนาะเราเป็นเมืองท่าติดชายทะเลอยู่แล้วนะคะแล้วก็แถบสีแดงอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของมารินอสอยู่แล้วนะคะทุกคนส่วนตัวลายเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นลายกราฟิกอยู่บนเสื้อนะอันนี้ก็จะสื่อถึงความเคลื่อนไหวความเร็วเกมรุกที่ดุดันอยากเห็นแล้วเนี่ยเกมรุกที่ดุดันเนี่ยอยากดูนะคะแล้วก็โลโก้นิสสันฤดูกาลนี้ก็คือแบบ ตะโกนเวอร์เตะตาเลยนะคะใหญ่มากคุณแม่นะคะก็เป็นนิสสันแบบตะโกนเลยนะคะเพื่อยืนยันว่าเฮ้ยเนี่ยแหละ เราคือรากฐานแห่งเมืองอุตสาหกรรมนั่นว่าไปนะคะเออนะคะต่อมานะคะก็เป็นสีขาวนี่อันนี้เป็นชุดเหย้านะคะทุกคนเรียบแต่โก้น้อยแต่มากที่แท้ทรูนะคะมาแบบสไตล์มินิมอลเลยนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ก็ชุดเยือนมาในโทนสีขาวนะคะเรียบเท่และดูเป็นมืออาชีพนั่นแน่นะคะลายจางๆบนเสื้อไม่เรียบจนเกินไปนะคะอย่างที่บอกเนี่ยเขาดีไซน์แบบมินิมอลนะคะทุกคนซึ่งเสื้อทั้งสองชุดนี้นะคะก็สะท้อนถึงความเป็นมารินอสนะคะทุกคนทีมที่เต็มไปด้วยอะไรคะพลังความเร็วความสุขุมความนิ่งพร้อมบุกทุกสนามเออโอ้โหพูดไปเขินไปมีจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันด้วยเออเอาสิปีนี้ก็คือแรงเลยนะเออเปิดตัวแรงเลยนะคะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการแข่งขันเจลีกฤดูกาลพิเศษนี้นะคะคือเอาจริงๆเลยเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยเจลีกอ่ะเขาต้องการที่จะปรับปฏิทินนะคะการแข่งขันให้เหมือนกับทางโซนยุโรปแล้วก็เอาจริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆไทยลีกของเราด้วยเหมือนกันนะก็คือเขาต้องการที่จะแข่งแบบคล่อมปีนะคะทุกคนซึ่งสมมุติว่ามันจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไปแล้วก็ค่อยมาแข่งอีกทีนึงในช่วงเอ่อช่วงปลายปีของปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ช่องว่างนะคะนักกีฬาเนี่ยจะได้พักนานเกินนะคะก็โหตั้งแต่อะไรอะ ต้นธันวาใช่ป่ะแล้วก็อ่ะ ต้นปีของปี สองพันยี่สิบหก ก็คือไม่ต้องทำอะไรกันเลยมันก็คือจะไม่เลิศนะคะเขาก็เลยแบบโอเคมีฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นี้ขึ้นมาเป็น Vision League เนี่ยนะคะวิสัยทัศน์ หนึ่งร้อย ปีเนี่ยก็จะได้ทำให้นักกีฬาเนี่ยมีเกมลงเล่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทีมด้วยนะคะที่จะได้ลองทีมนะคะเพราะว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นี้จะไม่มีการตกชั้นและเลื่อนชั้นนะคะทุกคนก็ลองทีมกันได้อย่างตามใจชอบเลยนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับมารินอสนะคะก็จะมีเกมแข่งนัดแรกนะคะในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นะคะมารินอสจะเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี มาชิดะเซเวียนะคะ ที่นิสสันสเตเดียมนะคะทุกคนก็รอติดตามกันได้ว่านัดแรกเนี่ยจะปั๊วหรือจะปังนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับการแข่งขันนัดแรกของมารินอสนะคะทุกคน โอเคทุกคนและนี่ก็คือความพร้อมของมารินอสนะคะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสลโอด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบาย